สำหรับคลิปนี้นะครับจะอธิบายถึงการวางแผนงานในการทำงาน แล้วก็รู้จักระบบของ iVision Family ว่าเราทำงานกันยังไงนะครับ วันนี้เมื่อคุณเข้าใจธุรกิจ จี เอส ไอ แล้วก็ระบบการทำงานของ iVision Family แล้วนะครับ คุณก็สามารถทำงานได้ทันที โดยสปอนเซอร์ให้เกิดเป็นชั้นลูก สอง คน และชั้นหลาน สี่ คน ลึกลงไป สอง ชั้นแบบนี้นะครับ จะเป็นสิ่งที่การันตีได้ว่าธุรกิจนี้คุณทำได้แน่นอน ต่อไปคุณก็เอาตัวเองเข้าไปในระบบของ iPod โดยการโอนเงิน เก้าพันหนึ่งร้อยสิบหก บาทจุดสี่ศูนย์ สตางค์เข้าห้างหุ้นส่วนจำกัด iVision Family คุณจะได้ License Key หนึ่ง ชุด เพื่อนำ License Key เข้าสมัครในผังของ iPod ในคลิปนี้ผมจะไม่อธิบายนะครับว่า เก้าพันหนึ่งร้อยสิบหก บาทจุดสี่ศูนย์ สตางค์นี้เก็บล่วงหน้าเพื่ออะไร ให้ท่านกลับไปฟังคลิปก่อนหน้านี้นะครับ มาดูต่อนะครับ ผังของคุณที่ทำไว้ล่วงหน้า เมื่อระยะเวลาผ่านไป ทุกคนที่เป็นชั้นหลาน เขาก็จะแนะนำอีกคนละสองคน ที่เข้าใจธุรกิจเหมือนกับเรา ก็จะเกิดเป็นองค์กรชั้นเหลน แปด คน พอครบ สาม ชั้นแบบนี้ แสดงว่าองค์กรของคุณที่คุณทำไว้ล่วงหน้ามีความมั่นคงแล้วนะครับ สเต็ปถัดไป คุณก็เอาชั้นลูก สอง คนเข้าผัง iPod ได้แล้ว โดยทำเหมือนเดิมครับ โอนเงิน เก้าพันหนึ่งร้อยสิบหก บาท เข้า iVision ลูก สอง คนของคุณก็จะได้ License Key เพื่อสมัครเข้าผังของ iPod ครับ และเมื่อเวลาผ่านไป ชั้นหลานก็จะเกิดเป็นชั้นเหลนอีก สิบหก คน พอครบ สาม ชั้นแบบนี้ แสดงว่าองค์กรของคุณที่ทำไว้ล่วงหน้ามีความมั่นคงแล้ว สเต็ปถัดไปนะครับ คุณก็เอาชั้นหลานของคุณเข้าผัง iPod ได้แล้วนะครับ คราวนี้ผัง iPod ของคุณก็จะครบ สาม ชั้นแล้ว ทาง iVision ก็จะทำการส่งคุณเป็นคนแรกเข้าไปสมัครในผังจริงของ จี เอส ไอ คราวนี้ผังที่คุณทำล่วงหน้า เมื่อเวลาผ่านไปก็จะเกิดเป็นชั้น สามสิบสอง พอครบ สาม ชั้นแบบนี้ครับ แสดงว่าองค์กรของคุณที่ทำไว้ล่วงหน้ามีความมั่นคงแล้ว สเต็ปถัดไปนะครับ คุณก็เอาชั้นเหลน แปด คน เข้าในผังของ iPod ส่งผลให้ผังของ iPod ของคุณเนี่ยครบ สาม ชั้นแล้ว ทาง iVision นะครับ ก็จะทำการส่งลูกของคุณ สอง คน เข้าสมัครผังจริงของ จี เอส ไอ เพื่อซื้อสินค้าตามระบบครับ และเมื่อเวลาผ่านไปชั้น สามสิบสอง ของคุณก็จะเกิดเป็นชั้น หกสิบสี่ พอครบ สาม ชั้นแบบนี้ แสดงว่าองค์กรของคุณที่ทำไว้ล่วงหน้ามีความมั่นคงแล้วนะครับ สเต็ปถัดไปคุณก็เอาชั้นเหลน สิบหก คนเข้าผังของ iPod ส่งผลให้ผังของ iPod ครบ สาม ชั้นแล้ว ทาง iVision ก็จะทำการส่งหลาน สี่ คน เข้าสมัครผังจริงของ จี เอส ไอ เพื่อซื้อสินค้าตามระบบ สเต็ปของระบบของ iVision ก็ประมาณนี้นะครับ iVision เป็นเพียงแค่การจัดผังองค์กร ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการซื้อขายหรือการจ่ายค่าคอมมิชชั่นใดๆ เงินที่เก็บล่วงหน้าเป็นเพียงแค่การจัดสรรคะแนน เพื่อให้เกิดผลประโยชน์สูงสุดของสมาชิกครับ คราวนี้คำถามที่เจอบ่อยๆนะครับ ข้อแรก ถ้าเราเข้าผัง iPod แล้ว แต่เราไม่สามารถหาลูกสองคนได้ครบตาม work period ที่ได้กำหนดไว้ จะเกิดอะไรขึ้น คำตอบคือ คุณจะถูกออกจากผังของ iPod โดยอัตโนมัติ และทำการคืนเงิน เก้าพันหนึ่งร้อยสิบหกบาทจุดสี่ศูนย์สตางค์ แล้วรออีก หก เดือนนะครับ ถึงจะสามารถสมัครใหม่ได้ สอง ครับ ขอซื้อกินซื้อใช้ก่อนได้ไหม ยังไม่อยากทำธุรกิจ คำตอบคือสำหรับท่านที่ต้องการซื้อสินค้าเพื่อซื้อกินซื้อใช้นะครับ ให้สมัครในเฟสสอง หลังจากที่มีผู้ที่ประสบความสำเร็จเป็นตำแหน่ง Legend แล้วนะครับ เพราะเฟสแรกจำเป็นต้องทำแบบธุรกิจ เพื่อสร้างโปรไฟล์บริษัทก่อนครับ